ความจริงของวันเสาร์ห้าและสี่วันเกิดที่ดวงแข็งสุดๆ แคล้วคลาดตลอดเวลา ยิ่งทำบุญยิ่งหนุนหัวใจ ใครคิดร้ายมักจะแพ้ภัยไปเอง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะวันนี้ทางเรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้จะขอเล่าถึงเรื่องราวของคนดวงแข็ง เกิดวันไหนที่ดวงแข็งสุดๆแล้ว วันเสาร์ห้า และวันที่ห้า ที่ตรงกับวันเสาร์ สองวันนี้ใช่วันเดียวกัน ตามความเชื่อทางโหราศาสตร์หรือไม่ วันนี้ทางเรามีคำตอบ หากพูดถึงเรื่องโชคชะตาทุกคนก็ต้องหวัง และจะเจอสิ่งที่ดีๆ จังหวะดีๆ ที่ประสบความสำเร็จกันทุกๆคน เว้นแต่ว่าช่วงชีวิตของเราแต่ละคนจะเจอช่วงชีวิตแบบไหน ทุกคนย่อมจะเจอทั้งเรื่องดีๆ และก็เรื่องร้ายๆกันทุกคน อยู่ที่ว่าทุกคนจะปรับตัว และก็ระมัดระวังตัวได้มากแค่ไหน ดวงของคนวันเกิดในแต่ละวันก็จะมีความแตกต่างกัน มีความเข้มแข็งของดวงชะตาที่ไม่เหมือนกัน ความเข้มแข็งของดวงชะตาในวันเกิดของแต่ละวันนั้น จะส่งผลให้แต่ละชีวิตต้องประสบพบเจอกับเรื่องราวต่างๆมากมาย ต้องประสบพบเจอกับความสำเร็จ ความล้มเหลวในการประกอบสัมมาอาชีพในแต่ละวันสำหรับสี่วันเกิดที่ดวงแข็งสุดๆ แคล้วคลาดตลอด ยิ่งทำบุญยิ่งหนุนดวง ใครคิดร้ายมักแพ้ภัยไปเอง ก็ได้แก่หนึ่ง คนเกิดวันอาทิตย์ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นเป็นคนที่โดดเด่นมาก ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็จะเป็นดาวเด่นที่นั่น โดยเฉพาะในเรื่องการงาน เพราะว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้น เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจน จึงทำให้คนเกิดวันอาทิตย์นี้ เป็นที่จับตามองของผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน เพราะว่าเป็นคนที่เป็นคนที่ทำงานจริงจัง ขยันอดทน มีความกระตือรือร้น นิสัยเหล่านี้ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต เรื่องของความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้น เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง เพราะว่ารักคนยากมาก แต่ถ้าหากได้รักใครสักคนแล้ว ก็ยากที่จะถอนตัวถอนใจ ไม่คิดถึงเรื่องคิดเล็กคิดน้อย เป็นคนที่เต็มที่ และก็จริงใจกับเพื่อนฝูง เป็นคนที่มีเหตุผลในอารมณ์ปกติ แต่หากใครมาทำให้คุณโมโห และก็อารมณ์ก็จะอยู่เหนือเหตุผลไปได้ สอง คนที่เกิดในวันอังคาร เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก ถ้าเปรียบกับคนที่เกิดวันจันทร์ แล้วก็จะมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกัน เพราะคนที่เกิดวันจันทร์จะมีเสน่ห์ที่หน้าตา แต่คนเกิดวันอังคารนั้น หน้าตาก็ธรรมดาธรรมดา พอไปวัดไปวาได้ แต่เรื่องคารมนี่สิ ชนะขาดลอย เข้าตำราที่ว่า คารมเป็นต่อ รูปหล่อเป็นรอง ด้วยความที่คารมดี เลยทำให้คนที่เกิดในวันอังคารนี้ มีแฟนก่อนเพื่อน ความจริงแล้วคนเกิดวันอังคารนั้น เป็นคนที่พูดจาสุภาพ แต่ด่าคนได้ก็จะเจ็บมาก ยิ่งกว่าแทงข้างหลังทะลุถึงต่องหัวใจเลยทีเดียว ดูภายนอกแล้วเป็นคนที่ซื่อๆ แต่ถามความเป็นจริงแล้ว ฉลาดหลบใน ชีวิตที่ใครก็ตามไม่ทันดังนั้นคนเกิดวันอังคารเป็นคนที่ขยันทำงาน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค จะสู้ยึดตาจนกว่าจะประสบความสำเร็จ เวลาปกติก็ดี แต่ถ้าโมโหขึ้นมาเมื่อไหร่ โลกทั้งใบนี่ก็สั่นสะเทือนเหมือนกัน สาม คนเกิดวันพุธกลางคืน สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั้น เป็นคนที่มีสติปัญญาหลักแหลม เฉลียวฉลาด โดยจะเก่งไปในด้านใดด้านหนึ่งถึงขั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นไปเลย เป็นคนที่ชอบหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั้น คุณเป็นคนที่เพื่อนเยอะ ไปที่ไหนก็มีแต่คนรู้จัก เพราะคุณเป็นคนใจกว้าง ใจดี เป็นกันเอง แต่ในเรื่องหน้าที่การงาน คนที่เกิดวันพุธมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในสายงาน เพราะว่าความสามารถของตัวเองล้วนๆไม่ได้มีใครมาคอยสนับสนุน คนที่เกิดวันอาทิตย์กลางคืน คุณเป็นคนที่แก้ปัญหาต่างๆได้เก่งมาก ไม่ว่าปัญหาจะเล็กหรือใหญ่ ก็จัดการได้ทั้งหมด คุณจึงเป็นคนเก่งมากคนหนึ่ง ทำอะไรก็ใครก็คนอื่นทำอะไรคุณไม่ได้ นอกจากคุณจะทำลายตัวเองเท่านั้น มองดูภายนอกแล้วคุณดูเป็นคนเฮฮา มีเพื่อนฝูงมากมาย เป็นมนุษย์ที่สังคม แต่จริงๆแล้วคุณก็ไม่ค่อยเป็นที่เปิดเผย เรื่องส่วนตัวให้ใครรับรู้ คุณจึงเป็นคนที่มีมุมมองของตัวเอง เป็นคนที่เข้าถึงอย่างแอบซ่อนอะไรในใจมาหลายๆอย่าง แบบชนิดที่คนรอบข้างก็คาดไม่ถึง สี่ คนเกิดวันเสาร์ สำหรับคนเกิดวันเสาร์นั้น คุณรู้ตัวไหมว่า คุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง และก็เข้าใจยากมากที่สุด ในบรรดาคนเกิดทั้งเจ็ดวัน คุณจึงมักจะเป็นคนที่ลึกลับ ที่คนรอบข้างไม่รู้ คุณเป็นคนที่เพื่อนเยอะ แต่กลับงี่เง่า ทั้งทั้งที่มีคนอยู่รอบกาย แต่ทำไมรู้สึกโดดเดี่ยวก็ไม่รู้ แถมเป็นคนคิดมากอีกต่างหาก ตัวตนจริงๆกับสิ่งที่แสดงออกนี่ คนละเรื่อง ภายนอกดูเป็นคนเข้มแข็ง ไม่มีอะไร แต่ความจริงในใจนั้นอ่อนไหวมาก คุณจึงเป็นคนที่มีความสามารถสูง มักทำเรื่องยากได้ แต่ทำเรื่องง่ายๆ มักไม่ค่อยเป็นนิสัยของคนที่เกิดวันเสาร์นั้น ชอบความเป็นผู้ใหญ่ เหนือผู้อื่น หากได้รับยศหรือมีการยกย่อง ก็ยิ่งแสดงอาการเฮอ เปล่งรัศมียิ่งขึ้น มักเป็นคนชอบหวาดระแวง ค่อนข้างคิดมาก ภัยมามักจะสะดุ้ง เป็นคนที่ระแวกระวัง เรื่องเกี่ยวกับภัยต่างๆอยู่บ่อยครั้ง คล้ายเป็นคนดี ค่อนข้างวิตกกังวล เป็นคนที่มีฝีปากโผงผาง บางครั้งบ้าบิน แบกขวัญผาซาก มีเหลี่ยมทันคน หากขาดการศึกษาและขาดธรรมะยึดเหนี่ยวแล้ว ก็จะเป็นคนสามหาว โกหก พวกลมแก่ตัวอย่างสำคัญ เป็นคนไม่ยอมเอาเปรียบ แต่ก็ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบตัวเองด้วย ส่วนมากแล้วเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยง เมื่อถูกเยินยอ มีอุบายกลมารยา ชอบแสดงการอวด ทำอะไรไม่ยั่งยืน และเป็นคนใจสปอร์ตกับเพื่อนฝูงลูกน้อง เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอม ใครมาคุยข่มต้องหาทางชนะ สำหรับโรคภัยไข้เจ็บ มักเกี่ยวข้องกับเรื่องของกระดูก กระเพาะ ลำไส้ โรคลมจุกเสียดแน่น ต้องได้รับอันตรายจากการพลัดพราก หรือของมีคม กระแสโลหิตหมุนเวียนไม่ค่อยดี เพศหญิงจึงมักเป็นคนที่มีประจำเดือนผิดปกติ ศัตรูของคนที่เกิดวันเสาร์จะเป็นคนที่รูปร่างอ้วนใหญ่ ผิวขาว ความรัก มักชอบร่วมรักสมรสมากกว่าที่จะปล่อยให้เนิ่นนาน เป็นดวงชะตาที่อาจต้องอยู่ก่อนแต่ง มักจะตัดสินเลือกคู่ด้วยตนเอง มีความหึงหวงเป็นพิเศษ ด้วยอดีตที่เคยผิดหวัง ชีวิตสมรส ตอนต้นนั้นจะไม่ค่อยราบรื่น อาจจะต้องทะเลาะเบาะแว้ง หรือเหมือนมีเหตุเรื่องราวกัน แต่บั้นปลายจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่ต้องผ่านความอดทน แบบลิ้นกับฟันมาตลอดชีวิต แล้ววันเสาร์ห้าคือวันอะไร วันเสาร์ห้าตามโบราณนั้นถือเป็นวันแรง และวันที่แข็งที่สุดในตำราโหราศาสตร์ของไทย บุคคลที่เกิดในวันเสาร์นั้นจะมีเทพเสาพิทักษ์คุ้มครอง และรักษาเทพพระเสาร์นั้นเกิดจากพระศิวะ หรือพระอิศวร เหตุพระเจ้าสูงสุดของศาสนาพราหมณ์ ทรงนำเอาเสือพยัคฆราชสิบตัวมาป่นให้เป็นผง แล้วก็ห่อด้วยผ้าสีม่วง สีดำ ประโคมด้วยน้ำอมฤต ทำให้เกิดเทพเจ้าอีกองค์ มีนามว่าพระเสาร์เทวราช อันเป็นเทพเจ้า สำหรับคนเกิดวันเสาร์ วันเสาร์ทางโหราศาสตร์ก็คือวันเสาร์ขึ้นหรือแรมห้าค่ำเดือนห้า ซึ่งโอกาสที่จะเกิดขึ้นวันเสาร์ห้านั้นเกิดขึ้นได้ยากมาก ตามคติความเชื่อของโบราณเชื่อว่า ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความเข้มแข็ง และมีพลังแรงมาก หากมีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลในวันเสาร์ห้า ก็จะมีพุทธคุณด้านคงกระพันและแคล้วคลาดมากกว่าวันปกติ ถือว่าเป็นวันธงชัย เป็นฤกษ์งามยามดี มีดาวบนท้องฟ้าโคจรในตำแหน่งที่สวยงาม เป็นวันที่ควรจะได้มีกิจกรรมอันเป็นมหามงคลด้วยกัน หรือได้ไปอยู่ในพิธีอันเป็นมงคล จะได้อำนวยอวยสุข อำนวยอวยพรให้เกิดสุข และผลเป็นมิ่งมงคลแก่ทุกท่าน ตามโบราณคดีมีมา เราถือว่าเป็นวันแรง และวันที่คนที่เกิดวันเสาร์ มีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัว มีพระสาวกเป็นเทพเจ้าประจำวัน ดังนั้นความแข็งหรือความแรงของพระเสาร์นั้นปรากฏชัดเจน ชีวิตของท่านที่เกิดในวันเสาร์มักจะเหนื่อยมาก มีภารกิจหรือกิจการต่างๆที่ผ่านมาให้ได้รับผิดชอบอยู่ตลอดเวลา แต่นั่นแสดงถึงคุณูปการหรือบารมีที่สามารถรับเรื่องราวต่างๆเหล่านั้น และสร้างให้เป็นสิ่งประจักษ์แก่ตนโดยทั่วไป ว่ามีความเป็นผู้มีบุญวาสนาบารมี วันเสาร์ห้าจึงนิยมใช้ในการปลุกเสกวัตถุมงคล พระเกจิอาจารย์มักจะปลุกเสกพระเครื่องของขลัง ทำพิธีอันเป็นมงคลในวันนั้น เพื่อเสกของและเสกคน ก็คือศิษยานุติหลากใหญ่ในไม่ช้า การงานที่ริเริ่มในวันเสาร์ห้า ก็จะจีรังอย่างยั่งยืนไปนานๆ เป็นความเชื่อของสังคมไทย การสระผมและการอาบน้ำนั้นก็ให้ผลที่ดีเป็นพิเศษ แต่ผู้ที่หวังโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองจากปรากฏการณ์ของเสาห้านั้นให้ได้ผลดี โบราณอาจารย์ได้สอนภูมิปัญญาไว้ว่าต้องทำดี พูดดี คิดดีจริงๆ อานิสงส์จึงจะเกิดขึ้น ถ้าไม่ทำตามที่กล่าวคือ ทำดีพูดดี คิดดี แล้วอานิสงส์ก็ไม่เกิดขึ้นได้แน่นอน ต้องตามตำรานั้น โบราณอาจารย์ทางโหราศาสตร์กล่าวว่า เสาร์ห้านั้นก็คือวันเสาร์ขึ้นหรือแรมห้าค่ำเดือนห้า ซึ่งโอกาสที่จะเกิดวันเสาร์ห้านั้นจะเกิดขึ้นประมาณ สองถึงสาม ปี ถึงจะเกิดขึ้นได้ครั้งหนึ่ง ตามคติความเชื่อของโบราณ อาจารย์เชื่อว่าดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความแข็งและมีพลังมาก หากมีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลในวันเสาร์ก็จะมีพุทธคุณด้านคงกระพันและแคล้วคลาดเมตตามหานิยม จะเห็นได้ว่าในอดีตที่ผ่านมานั้น เมื่อมีการประกอบพิธีในวันดังกล่าว วัตถุมงคลส่วนใหญ่จึงมักจะได้รับความนิยม อย่างไรก็ตาม หากเปรียบเทียบระหว่างการประกอบพิธีในวันอังคาร กลางคืน กับข้างแรม การประกอบพิธีในวันอังคาร ขึ้นจะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนข้างแรมก็จะดีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเสาร์ห้าที่ผ่านมานั้นมีสามฤกษ์สำคัญ สำคัญคือราชา เลยโสภณ และลาภะ ซึ่งเป็นฤกษ์ที่เป็นมงคลและดีทุกอย่างเลย สาเหตุนี้จึงเป็นสาเหตุที่วัดส่วนใหญ่นิยมให้มีจัดพุทธาภิเษกวัตถุมงคลในวันเสาร์ห้า เพราะเชื่อกันว่าจะทำให้พิธีพุทธาภิเษกที่เข้มแข็งและมีความศักดิ์สิทธิ์ดีมา แต่ถ้าวันเสาร์ห้าสมบูรณ์เต็มสูตรได้นั้น ต้องเป็นวันเสาร์ห้าขึ้น หรือแรมห้าค่ำเดือนห้าเท่านั้น นอกจากนี้ในทางโหราศาสตร์ วันแรมห้าค่ำนั้นจะไม่เหมาะสมกับการทำการมงคลบางอย่าง เช่น ไม่ควรปลูกเรือนขึ้นบ้านใหม่ ไม่เหมาะกับการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ห้ามการสู่ขอ ถ้าค้าขายก็จะมีลาภและเหมาะในการไถ่วัวไถ่ควาย ส่วนทางล้านนานั้น ในวันขึ้นหรือแรมห้าค่ำมีโฉลกกว่าห้าคำ ผีแวดล้อมปลอมเอา หรือวันที่ไม่เหมาะทำการมงคลสำคัญ หากจะทำการต้องดูฤกษ์อย่างอื่นเพื่อประกอบด้วย ดังนั้นวันเสาร์ห้าจึงไม่ใช่วันเสาร์ที่ตรงกับวันที่ห้า ไม่ใช่แค่วันเสาร์ที่ตรงกับขึ้นหรือแรมห้าค่ำ และไม่ใช่แค่วันเสาร์ของเดือนที่ห้าเท่านั้น แต่วันเสาร์ห้าต้องเป็นวันที่ต้องมีครบ ทั้งวัน เดือน และเวลาพระจันทร์ คือเป็นวันแรมหรือคืนห้าค่ำ เดินทางที่ตรงกับวันเสาร์เท่านั้น วันเสาร์ห้านั้นไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ ขอยกตัวอย่างที่ผ่านมา วันเสาร์ห้าที่ผ่านมา เช่นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตรงกับวันเสาร์แรมห้าค่ำเดือนห้า วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ตรงกับวันเสาร์ขึ้นห้าค่ำเดือนห้า วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันเสาร์ขึ้นห้าค่ำเดือนห้า และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั้น ก็มีวันที่เชียร์จะเป็นวันเสาร์ห้า แต่ก็ยังไม่ใช่ เพราะว่าวันที่ว่านั้นคือวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันขึ้นสี่ค่ำเดือนห้า ส่วนวันขึ้นห้าค่ำเดือนห้า จึงไปตรงกับวันอาทิตย์แทน เหล่านี้จึงเป็นข้อมูลที่ชัดเจนว่าวันเสาร์ที่ห้ามีใช่เสาร์ห้า วันแรงอย่างที่หลายคนเข้าใจแต่อย่างใด ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เกี่ยวกับความเชื่อของตนที่เกิดวันเสาร์ห้านั้น เคยได้มีญาติโยมถามพระอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ทำไมคนโบราณจึงกล่าวว่าคนที่เกิดวันเสาร์เดือนห้านั้นมักจะเป็นคนที่ดวงแข็ง มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร พระอาจารย์จึงตอบว่าคุณโยมก็เป็นคำโบราณที่กล่าวไว้สำหรับบางคนที่มีความเชื่ออย่างนั้นเท่านั้นเอง เราอย่าเอามาเป็นสาระสำคัญ ให้เราต้องวิตกกังวลอะไรเลย เพราะว่าในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมงนั้นก็จะมีคนเกิดในวันเสาร์ห้านั้นเป็นล้านล้าน ก่อนจะดวงแข็งทั้งหมดเป็นล้านล้านคนนั้น ก็ให้ใช้ในนั้น ก็ต้องมีบ้างไม่ดีผสมปนเปกันไป พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่า ประโยชน์ย่อมล่วงเลย คนพาลที่มัวรอ แต่เลิกยามอยู่ ประโยชน์ย่อมเป็นเลิศของประโยชน์เอง ดวงดาวจะไปทำอะไรได้ อย่าไปถือดวงดาวอยู่ที่ตัวของเรา ถ้าเราทำดี เป็นคนดี เกิดวันไหนก็แล้วแต่ ตั้งอกตั้งใจทำดี มันก็ดี จะเกิดวันไหนแล้วแต่ แต่ถ้าเกิดมาแล้วขี้เกียจทำความดี ขี้เกียจเรียนหนังสือ ขี้เกียจทำงานทะเลถลาย ยุ่งอบายมุข มันก็เสื่อม เพราะฉะนั้นอยู่คือการกระทำของเราสำคัญที่สุด นี่ก็เป็นคำตอบของพระอาจารย์ที่ได้ตอบเกี่ยวกับคำถามที่ว่า คนเกิดวันเสาร์ห้านั้นดวงดี ดวงแข็งทุกคนหรือไม่ ท่านผู้ฟังคะ การที่คนเราจะดวงดีดวงแข็งนั้น การเกิดวันเสาร์ห้าก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญที่ทำให้คนเรานั้น ดวงดีดวงแข็ง ก็คือวิธีประพฤติปฏิบัติตนประจำวัน ว่าเรามีการปฏิบัติเป็นอย่างไร ถ้าเรามีวัดปฏิบัติที่ดีงาม มีการทำบุญทำทาน อุทิศบุญกุศลตลอดเวลา ทำความดีสะสมความดีตลอดเวลา สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นบุญบารมี ส่งเสริมให้คนที่ทำสิ่งเหล่านี้ ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพาน ในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลันเทอญ สาธุ